วันนี้มารีวิวธงนานาชาติ 200 กว่าประเทศ ซื้อจาก Shopee อันนี้มันจะเยอะไปหน่อยคลิปมัน อาจจะยาวหน่อยเดี๋ยวอาจจะมีบางประเทศที่หลายๆคนยังไม่รู้จัก อันนี้โปรตุเกส ออสเตรเลีย แฟรนซ์ อินโดนีเซีย โมร็อกโก เม็กซิโก อิหร่าน โคลัมเบีย โครเอเชีย อังกฤษเซอร์เบีย ตูนิเซีย เบลเยียม ซาอุดิอาระเบีย รัสเซีย อุรุกวัย เดนมาร์ก เกาหลีใต้ บราซิล ไนจีเรีย เยอรมัน ปานามา เซเนกัล สวิตเซอร์แลนด์ อาร์เจนตินา อียิปต์ สวีเดน เปรู ไอซ์แลนด์ โปแลนด์ คอสตาริกา สหราชอาณาจักรจีน แอลจีเรีย แคนาดา อิตาลี UAE มาเลเซีย สุลต่านอุมาน ซิมบับเว กายอานา เปโร รัสเซีย บังกลาเทศ ฟินแลนด์ เลโซโท เกาหลีเหนือ นาอูรู เซเซล อันดอร์รา อัลบาเนีย มาลี มาลดีฟ คิวบา ลัตเวีย หมู่เกาะคุก ไม่ใช่คุกนักโทษนะ เป็นคุกทำอาหาร
คุกไอแลนด์
หมู่เกาะคุก
นั่นแหละคุกไอแลนด์
ชื่อมันจะแปลกหน่อย เพราะว่ามีคนสับสนว่าเป็นหมู่เกาะคุกที่มันเป็นคุกขัง
อืม
ลิกเตนสไตน์ USA มาซิโดเนียเหนือ ธง UN อุซเบกิสถาน ไมโครนีเซีย มองโกเลีย บอตสวานา อารูบา ชื่อนี้ไม่ค่อยคุ้น อารูบา
อยู่ทวีปอะไรอ่ะ
อเมริกาเหนือ
อ๋อ
ปกครองโดยเป็นอาณานิคมของเนเธอร์แลนด์
ครับ
โซมาเลีย บาฮามาส เติร์กเมนิสถาน มาลาวี กินี เวเนซุเอลา เป็นธงสงครามนะเนี่ย ถ้ามีแบบนี้
อ๋อ
บาฮามบาเบโดส ลิทัวเนีย ธงรัฐสิกขิม
ประเทศ
อินเดีย ภูฏาน เวลส์ บาห์เรน เซาโตเมและปรินซิเป ศรีลังกา จิบูตี สกอตแลนด์ หมู่เกาะมาร์แชล เคปเวิร์ด คอโซโว นีเจอร์ นามิเบีย แกมเบีย โคโมโรส เซนอะไรเนี่ยจำไม่ได้ อะไรอ่ะ ไม่มีเขียนหรอ เซนคิดและเนวิส สโลวาเกีย มอนเตนิโก เฮติ อันนี้หลายๆคนไม่ค่อยรู้จักเหรอ
ประเทศอะไรล่ะคะ
คิริบาติ
อยู่ทวีปอะไรคะ
โอชิเนีย
ครับ
ตูวาลู เซนต์วินเซนต์และแอนด์เกรนาดี เซาท์ซูดาน มอลตา แอฟริกาใต้ ติมอร์เลสเต เอริทัวคิโนกินี
อืม
รวันดา แอนติกาแอนด์บาบูดา ลิเบีย แอฟริกากะสาธารณรัฐแอฟริกากลาง ซานมาริโน นิการากัว นอร์เวย์ เช็ก ฮอนดูรัส เอสโตเนีย โมซัมบิก บัลแกเรีย คีร์กิสถาน มอริเชียส บอสเนีย และเฮอร์เซโกวีนา นครรัฐวาติกัน ฮังการี เอธิโอเปีย เวียดนาม อาเซอร์ไบจาน เอริเทรีย ใช่ไหม นิวซีแลนด์ อูกันดา อะไรเนี่ย ริพับลิกออฟปารากวัย สปป.ลาว มอริเตเนีย เอกวาดอร์ คองโก แซมเบีย แทนซาเนีย สวาซีแลนด์ บรูไน แองโกลา จาไมกา เบนิน กาบอง จอร์แดน คูเวต จอร์เจีย โบลิเวีย ซูดาน ปาปัวนิวกินี ธงชาติเนปาล เป็นแบบนี้
เป็นสามเหลี่ยมสองอันติดกัน สามเหลี่ยมน้อย สามเหลี่ยมใหญ่
แคเมรูน มาดากัสการ์ โดมินิกา ไซปรัส
ไซปรัสตรงนี้มันรูปอะไร
รูปแผนที่ประเทศเขา
อ๋อ ครับ
แต่มันไม่เป็นความเป็นจริงในธงเลย มันถูกแบ่งแยกโดยตุรกีมันจะส่วนตรงนี้มันจะเป็นตุร Turkish Northern Cyprus อันนี้เป็นไซปรัส
อืม
มันไม่เป็นความจริง
อืม
เอลซัลวาดอร์ สโลวีเนีย อัฟกานิสถาน หรือว่าตอลิบัน
อืม
ตุรกี อิสราเอล แคนโบเดีย Republic Kingdom of Cambodia อินเดีย เซียอะไรเนี่ยจำไม่ได้
เซียร์ลีโอน
เซียราลีโอน สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก มอลโดวา มอนโดวา เกรนาดา ประเทศ
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ ฟิลิปปินส์ ไอร์แลนด์ เยเมน บุรุนดี ปาเลส อะไรเนี่ย ปาเลสไตน์ ปาลาว ฟิจิ อาร์เมเนีย ยูเครน กาตาร์ คาซัคสถาน โซโลมอนไอแลนด์ เซนต์ลูเซีย เบอร์มา ธงสหภาพยุโรป สิงคโปร์ อิรัก กัวเตมาลา บูกินาฟาโซ เลบานอน เนเธอร์แลนด์ ไอวอรี่โคสต์ ปอร์โตริโก เคนยา บิลีซ วานูอาตู ซีเรีย ชิลี
ชิลีมันเหมือนธงอะไรของสหรัฐอเมริ
เท็กซัส
รัฐเท็กซัสเหรอลูกคล้ายกันมากเลยหรือว่าอันเดียวกัน
คล้ายกันมากคือมันจะยะดาวต้องอยู่ตรงนี้เท็กซัส
อ๋อ
ทาจิกิสถาน เหมือนธงชาติฮังการี
ครับ
คิดสำหรับหนู ซูรินาเม กรีก โดมินิกา กานา ตองกาไม่ใช่สวิตนะ สวิตผ่านไปแล้ว
ครับ
ออสเตรีย ไตรนิแบดและโตบิโก ไลบีเรีย กินีบิเซา มันมีสี่กินี มันมีกินีเอ็กทัวรอล กินีปาปัวนิวกินี แล้วก็กินีบิเซา
ครับแม่ก็ไม่รู้หรอก
อันนี้ชาร์ตหรือโรมาเนีย เหมือนอันนี้น่าจะชาร์ตเพราะว่าโรมาเนียสีมันจะอ่อน อันนี้มันเข้ม
ครับ
อันนี้ซามัว โตโก
โตโก้
โตโก้ ก็จบแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
ใช่
หมดแล้วก็สวัสดีขอบคุณครับ สวัสดีขอบคุณครับพบกันใหัม่คลิป
ขอบคุณคร บพบกันใหม่คลิปหน้า
bye bye ด้วย bye bye
บ๊ายบาย